เราพูดถึงควันหลงนะครับที่ชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยทำประตูได้ในศึกเจลีกนะครับต้องบอกว่าเป็นประตูสำคัญนะครับในการที่เขาพาต้นสังกัดของเขาเนี่ยชนะทางด้านของ
ครับผม
เอฟ ซี โตเกียว
ใช่ครับผมคือเราดูจังหวะแรกเนี่ยเขาพยายามจะทำชิ่งกับเจโบทอยนะครับแต่ว่าไปไม่ได้
ครับ อ่า
ซึ่งเจได้ออกมาพูดหลังเกมแหละว่าเจโบทอยก็รู้แหละว่าเขาจะเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงประตูอย่างนั้น
ครับ อ่า คือต้องบอกว่าเป็นการยิงที่ต้องบอกว่าเป็นลูกที่สวยงามมากนะครับจนกระทั่งเจลีกเนี่ย
ครับ ใช่ครับผม
ยกให้เป็นประตูที่สวยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ครับ ใช่ครับผม อืม
นี่คือเป็นสัปดาห์ที่สร้างความมั่นใจให้กับชนาธิปนะครับหลังจากพาทีมเนี่ยเก็บชัยชนะ
ครับผม ครับ
นะครับเขาได้คว้ารางวัล เอ็ม วี พี
ใช่ฮะ
ของเกมนะครับรวมถึงประตูของเขาเนี่ยก็เป็นประตูยอดเยี่ยม ของเจลีกด้วยประจำสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของชนาธิปเนี่ยพีคขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ถ้าเกิดนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไม่ได้เลย
ครับ ยิงไปได้เลย
หนึ่ง หนึ่งแอสซิสต์นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ทำประตูอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ ใช่ฮะก็รวมๆก็เจ็ดประตูแล้วนะครับก็แบ่งเป็นหกลูกในลีกหนึ่งลูกในบอลถ้วยครับผมยอดเยี่ยมครับ
ครับผม ก็ติดตามผลงานเขาจากนี้นะครับว่าจะดีขึ้นไปกว่านี้อีกหรือไม่ครับ